With the shotgun, fight until the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ตอนนี้คุณเราชมฟุกใน Gamer Channel ครับวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft ซีซั่น2นะตอนที่2นะครับ ตอนนี้เราจะมาสร้างบ้านกันนะฮะ ถือว่าหาม้าไปด้วย ไม่มีม้าเลยแถวเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกครับ
เดี๋ยวเราไปหาม้าแถวนี้ดูก่อนขึ้นไปข้างบนก่อน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ได้ชุดเกราะมาแล้วเราจะเอาชุดเกราะให้ใครดี
เอาเฮ้ย
ชุดเกราะไม้นะ คุณเป็นไรอ่ะ
ขึ้นหาม้า
วิ่งหาม้า
ต้องการม้าเอ้ยตรงนั้นมีป่าด้วย อะไรแดงๆวะเนี่ย
ทำไมผมเจอเอ็นป้า NPC เหมือนเดิมเลยอ่ะ
ก็ไปซีของเราไง
อยู่ใกล้ๆผมเลยอ่ะ ไม่งั้นพี่คุณไปหาเลยเนี่ย
อ่ะหลุดเหรอ ไม่มีงั้นสร้างบ้านเลยนะ
โอเค นี่นะ
สร้างบ้านอยู่ข้างนอกกันดีกว่ามั้ง เอาป่ะไม่อยากอยู่ในถ้ำหรอ โอ้กระตุกกระตุก จุ๊บจุ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ เอาเฮ้ยนั่นไงบ้านโอ้โหคิดว่าจะลงบ้านแล้ว
กูยังเห็นมันวิ่งกูเลยวนรอบ
เฮ้ยยังไงล่ะ
นะ
ลา
อ๋อไอ้เหี้ยมันตาดีจังวะ เออกูลืมเตรียมลาไอ้กูลืมเตรียมอานมาว่ะ กูได้เอาอานมาปะ ฮะ
เอามา
เปลี่ยน
หนึ่งอัน
เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างก่อน
เพื่อฟังข้าซะเจ้าหมาน้อย เจ้าลา
แต่กูได้ชุดเกราะมาทอง
เฮ้ยได้ละ
แต่กูได้ชุดเกราะมาทองว่ะ
เสียดายที่ลามันไอ้นี่ใส่ชุดเกราะไม่ได้อะ
แต่ว่าดีอย่างหนึ่งนะ รู้ป่ะคืออะไร
อะไร
กูไม่อยากบอกเลยว่ะ
ดียังไง
อ่ะกูจะทำให้มึงดู
บอกข้ามาสิ
ไม่บอก
เนี่ยขี้เหนียว
เดี๋ยวกูค่อยบอกตอนที่กูวิ่งไปหามึงถึงก่อน
เดี๋ยวกูวิ่งไปหามึงเองแล้วกัน
ต้องเอาลามาด้วยนะ แล้วลาเชื่อยังอ่ะ
ฮะ
ลาเชื่อยัง
เชื่อแล้ว
ไหนอ่ะ กูอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ลาวิ่งมาแล้วลาของข้า
ลามันดีอย่างหนึ่งรู้ไหมเพราะอะไร แล้วเอาเอ็งลงจากลาก่อน ลง อ่ะเอ็งลงถอยมา ลามันใส่ของได้นะครับ
ใช่เหรอ
นี่ไงไม่เชื่อคุณเข้าไปที่ลาแล้วคุณก็มานี่ครับกล่องอยู่นี่ครับให้คุณใส่ของเข้าไปเก็บไว้ในลาได้เลยนะครับ
เออดีว่ะ
เป็นไงครับดี
ลาก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย
ดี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 ป่ะครับ
ดีดีดี เออลามีประโยชน์ว่ะเฮ้ย มีการใส่ของให้ด้วยเว้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อันนี้ผมเป็นคนในคลิปมาเจอมานะ
ชิบหายหาบ้านไม่เจอ
ชักก็ป้าอยู่นี่
ไหนวะ
คุณวิ่งตกไปข้างล่างผมนะครับเพราะผมเกิดการเด้งฉุกๆเด้ง สงสัยผมต้องใช้วิธีหนึ่งอะ
อ๋อบ้านเราอยู่นี้นี่เอง
เท่ไหม
อ่ะกูให้มันอยู่ข้างในแล้วกัน อ่ะ
นึกว่าเด้ง มึงเคยเด้งไหม นี่ไงมึงตั้งชื่อไม่ใช่มึงรู้จักถังเหล็กปะ
รู้จัก
ไอ้ที่มันคอยจะเพ่งเพ่งอ่ะ
เออ
ตีอ่ะ มึง ไปครับบล็อกเหล็กมา3ก้อน
โอ้อะไรวะ
แล้วต่อด้วยเหล็กอีก4ก้อน
ชิบหายแล้วเรามีจะเหล็กพอไหมวะเนี่ย เอาเหล็กหาย
ได้ไง18ก้อนน่ะ
เหล็กนี่สี่กี่ก้อนนะ
เอามาเหอะเยอะๆเลยเหล็กอ่ะ
เอามาให้หมดเลยแล้วกัน บอกกี่ก้อน
บอก3ก้อน
ชิบหายขาด1ก้อน
ค่ะเผาดิครับ เผาดิไอ้ที่ นี่ซาซีนาไม้นะคีไม้นะโนเไม้นานีซาโนซีนามีนา
เอ๊ฐานเราไว้ไหนวะ3อันอ่ะเจอแล้ว เจ้าลาของข้า เอาชิบหายหายหัวไปไหนแล้ว <laughs> เฮ้ย อยู่นิ่งๆดิ งั้นรอมันเผาเสร็จแล้วก็ไปกันเตอะ เฮ้ยน้ำมันอ๋อย นี่วะ เนี่ยทางที่เราลง ยังอยู่ดีมีสุขเนาะ
ตอนนี้ผมลงหลงทางอ๋อเจอแล้ว ผมขอหาแผนที่ก่อน
And
ดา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 
the fire โอ้ชิบ เจ็บอู้เจ็บอุ้ยเจ็บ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 โอ้ ชุดกกูจะพังไหม เจ้าลาบ้า อยู่นี่เลยมึงอะ
โอ้โห
ซุกซน
ที่นี่ต่อเต็มไปด้วย ทะเลทราย ดูปะ
1 2 3 4ขาด4อัน อะไรวะหนาชิบหายเลย เจ้าลาของข้า
ครบยังอ่ะ
ยัง
ลงดิ
เจ็บเจ็บอ่ะ เจ้าลาเวน มึงไม่เชื่อฟังกูเลยอ่ะ เอาแครอท
ตายปะ
ไม่ตาย
เกือบปะ
เกือบจะไม่มีชีวิต เอาเฮ้ย เอาเนี่ยตายเรียบร้อยละ
อุ้ยกูวิ่งออกมาทันเว้ย ไม่ได้เก็บของ
อะไรของมึงเนี่ยล่ะ
ตึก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  มากูขอตึกมา
เอาแครอทวะเออก็ดีเหมือนกัน เป็น
ครบยังอ่ะ
เอ้านี่นะหมัดไส้
เหล็ก3ก้อนครบครับยัง
อีก2ก้อน
ฮะ ไม่ครบแล้ว เหล็กนะตอนนี้มึงมีเหล็กที่มันไม่ใช่บล็อก
ไม่ใช่ขายนี่อีก3ก้อน
ตอนนี้เอาครบแล้วเนี่ย
นี่นะครบแล้วเนี่ย
เออ แล้วมึงก็เขียนชื่อให้มันเลย
วางใช่ไหม
เออ แล้วไป แล้วเอาแล้วเขียนชื่อตรงนี้แค่นั้นแหละ
ชื่อว่า
ชื่อว่าฟุก
แบงค์
เอ๊ะ ไปเจอ เจ้าร้ายอย่าไปไหนนะข้าจะไม่ขี่เจ้าเพราะเดี๋ยวข้าจะได้เกิดอุบัติเหตุเหมือนเจ้าฟุกเหมือน
แบงค์
ไอ้เชี่ย
ยี่ไปเลย
เดี๋ยวก็ปัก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 
ลงทันที
เอา
ไม่จะมืด
กูไอ้จะ เดี๋ยวก็ตึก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 ก็ขอกระจายตุ่มอ่ะ
นี่ไงชื่อว่าแบงค์คอก นอนดีกว่า
นอนห่มผ้านะเอาวันนี้อากาศหนาว
นอนห่มผ้า
เออนอนห่มผ้าวันนี้อากาศหนาว
<laughs>
เสร็จแล้ว
มองมันหาเรื่องนี่ว่ะ
อ่ะเอออ่ะเอออ่ะเอออ่ะ อ่ะอ่ะ
เอาไปสตรีน
ฉันมาจากอินเดียประเทศอินเดียเชอะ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 โอ้เจอม้า
เอ้ย เอ้ยเอาเปล่า
เอาอะไร
นี่ อัพชาร์ป
เอ็งเอาดิ
เฮ้ยเจอมาเหรอ
เออ
เฮ้ยจัดได้อะ
งั้นมึงเอาอะไรให้กูปะล่ะ
ไปร้านน้อยของข้า
นี่ไงมันเชื่องแล้วอ่ะ
ช่างเราเออกูเอาของไปให้อยู่ไหนอะธนาคารอยู่ไหนอะ ทำไมทีนี้ไม่เจอฟะ
นั่นไงคะใส่ของให้เลย ใส่อานให้ มาแลกชุดเกราะกัน นี่ น้อย เฮ้ยฟุกมึงไม่ชอบแบ่งกูอ่ะ
อันนั้นของเองนะ
กูจะเอาเอ็นชาร์จ
ไอ้ช้าเหรอมึงก็
เฮ้ยมันทำได้ไงวะกูไม่รู้นะน่ะ
ของกูเหรอโคตรง่ายเลยมึงเอาหนังสือดิ
กูรู้แล้วเดี๋ยวกูขอหาหนังสือไฟก่อนนี่ไงเจอแล้วหนังสือไฟ
เอาหนังสือแล้วไปตรงที่ครับ ไม่ใช่ทำอย่างนี้แล้วเราเอานี้มาวางก็จะได้แล้ว
เอาดาบแล้วก็ตรงนี้ กูได้ดาบไฟ เย้ได้ดาบไฟเฉย
ไหนอันไหนที่อันไหนเป็นอันไหน
อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ เป็นอันนี้อะนี่ไงไฟ เฮ้ยโอ๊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 ยโอ้โหเกือบตาย
เนี่ยดาบไฟ เอ็นช้าแค่2 เอง
โอ้ยเพราะอาของเอ้ยเพราะม้าของเยี่ยฟูแม่งอยู่กับกำแพง ไม่เหมือนกูซะเลย
ไปเลย
ระวังนะฟุกมึงตายได้เลยนะ
อ้าว ชิบหายตั้งเลเวล4
เป็นไง
เลเวลไม่ถึงอ่ะ
เลเวลกูก็ไม่ถึงว่ะ เลเวลกูแค่เลเวล2เองหาค่าอะไรก็ได้
อ้าวเฮ้ยมาร์คกูหาย
ม้ามึงติดอยู่กับกำแพงอ่ะกูเหวอขึ้นกี่
เหมือนกันเลย
โอ้หมูติดไฟเลย อ้าว
มาตัวนี้แม่งไม่ค่อยเชื่อง
เฮ้ยได้หมูย่างเฉยเอ้าเฮ้ยกูเลเวลติดเลยอ่ะ
เออไง
เอาเปล่ากูครับดาบไฟให้
ไม่ต้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอามาดิโอ้ยกูจะค้าให้มึงก็ไม่เอาอ่ะ เอาเปล่า
เดี๋ยวกูขอไอ้นี่ก่อนดิสร้างดาบเหล็กใหม่ก่อนดิ อ่ะแบงค์หลุด งั้นกูไปหาอะไรฆ่าก็ได้
แล้วมึงอยากได้เลเวลของตัวเองเหรอ
โอ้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 กระตุกกระตุกหน่อย
มึงอยากได้ม้าเหรอ
เออ โอ้กระตุกมากเลย เฮือเฮือ
โอ้ลาเอ้ยไป พี่พาไป เที่ยวกันดีกว่า
เอามาเลยมึงขาไปกูเลย มึงขาไปกูเลยก็ได้
โอเคเอาดาบมาให้กูดิ
เอามึงสร้างดาบเหล็กให้กูดิ
โอเคก็ได้
ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบคายก็ขอโทษด้วยนะครับ
อันนี้แค่แล้ว
ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบคายก็ขอโทษด้วยนะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ย11 นาที
ก่อนอื่นเอาดาบมาเอาก่อนอื่นเอาสมุดมาให้ข้าก่อน
อยู่กับลาไปซะ อันนั้นชื่อลาของเองคือแบงค์
นี่ไงได้แล้ว ขอเอาเหล็กก่อน กูมีแล้ว ไม่นะสมุดอะไรดีสุด F
เหล็กอยู่ไหนอีกอะ
ไม่ใช่นะเอ้ย F2 อันนี้ F1 เอา F2 ดีกว่าเพราะ F2 มันจะแรงกว่าพูดกระโดดหน่อยดิ กูจะได้เอาเหล็ก
ระวังไอ้นี่พังนะ
เฮ้ยพ่อโทรมาอีกฮัลโหล
ฟุก
ครับ
นะ
นั่งเล่นเกมกับเพื่อนอยู่ครับ
ครับ ฟุกนะครับโอเค อ้าว ลาไอหมาตู้หาย เฮ้ย ธนาคารหมามึงออกมาข้างนอกอะ เดี๋ยวหมาก็หายหรอก
ไปหาลอก
หายดิ
มาตามาค่ะ มึงครับยังอ่ะ โอ้ครับยัง
ครับเลย
ดาบไฟอ่ะ
ยังเลย
โอเคมึงมีเหล็กป่ะ มึงมีเหล็กไหม
คุด มี3 อัน
เอามาดิ
เดี๋ยว ทิ้งไปแล้ว เจ้าหมาพวกนี้แม่งไม่ค่อยเชื่อเลยอ่ะ
ครับดาบเลยนะดาบไฟใช่ป่ะ
เออ
มันชาร์จ2ใช่ป่ะ
เออ
โอ้โห อ๋อของข้าก็เหมือนไก่ฟุกเลยอ่ะเอามาฟุกเร็ว ฟันโคตรดีอ่ะ อ้าวไอ้เหี้ย อ่ะ โอเคป่ะ F อ่ะ F I อ่ะนั่นแหละไฟ
โอเคงั้นเราไปตัดไม้กัน หรือว่าจะสร้างบ้านเลย สร้างบ้านดีกว่า
มันก็ตัดไม้นั่นแหละยังไงเราก็ต้องตัดไม้เพื่อสร้างบ้าน เพื่อ
เอาต้นไม้ไปปลูกด้วย ดูพวกมันดิชอบเดินออกไปอ่ะ ไม่ให้ออกกูจะออกกูไม่ให้ออก
วอนไงมันวอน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 
งั้นกูไอ้นี่ไปกัน
มันวอนมันวอน
สร้างบ้านตรงไหนอ่ะ บนภูเขาหรือว่า
ตรงไหน
เจอแล้ว ที่สร้างบ้าน
เออ ทำ ดอก
หมดเวลาแล้วเหรอ เออหมดเวลาแล้ว เอาเฮ้ย
กูยังไม่มาไม่ใช่หรอ
สองชุดแล้วกัน เลย จึ๊บ เดี๋ยวกูไปตัดเสียงออก งั้นตัดคลิป เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอยู่ เฮ้ยมาก่อน เอา
โอ้ย
นี่ไง มึงไปเลยมึงไปเลย มาตอนนี้ไม่แย่ละ มึงไม่ละเนี่ยเดี๋ยวต้องออก มึงอ่ะ เอาหมด อะไรวะ ไม่ ใครครับ ไม่ เฮ้ยลามันลาของกูดิลาให้กูไม่ต้องกู เออไม่กิน ไม่กินไม่กินให้ไปจริง ทำอะไรนะ มา ต้องอะไร อย่าเลย ไม่ ไม่ อะไรของเรา เอามาแล้ว ไม่ได้ อยู่ ตัวแล้วกูต้อง กูได้ทำให้เราอยู่ให้เรา ทำไม พี่ ไม่ต้องออกครับ ที่อยู่ไหนช่วยเขาไม่ได้ ตอนนี้เราไป โอ้ย เอาอะไร เก็บตรงนี้ ไป เดี๋ยวนี้ นี่ เนี่ย การเรื่อง สอง ไม่ได้เลย ไม่ได้อะไรเดี๋ยวนี้ เอ้ยมาแม่มาตัวไม่อยู่นี่ ซื้อทางก่อน ซื้อทาง แล้วก็อาจารย์บอส ไม่สักเท่าสี่สี่สองสี่สอง กูไม่เห็น ผมทำไม่ได้แล้ว แล้วเฮ้ยเรามาแล้วเอามาเฮ้ยเรามาเอาดี เชื่อไม่มีอะไรไหมเออ มึงมึงมา เอาเดี๋ยวมา เอาดิ งั้นเราก็มา ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวกัน ทางนี้ก็ทำไม่ได้ แต่พวกมึง เออ เรื่องมากเลยพี่เราเลยพวกนี้พังเลย อ่ะ มันเอาอีก โอเค go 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 เอาแต่ชีวิตเลย ไม่ออกส่วนกูโปรดจะตั้งลงให้ที่ตอนนั้นก็น้ำส่วนลาหายไหลมายุ่งลาเอ้ยมาลาเอ้ยแล้วเอ้ากูแย่ลาย ไม่ไหน ลาหายแล้วเนี่ย ลงไปเลยต้องถามเลยดิไม่ไหวไหมนี่ ใช่เฮ้ยลาว่ะ ไม่ละลาบอกเอ๊ะเดี๋ยวใครต้องมาคุยเดี๋ยวเขาลาคุยเอาเดี๋ยวไอ้ตัวโง่ เนี่ยนี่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 ไหน เฮ้ยลาไปไหน จะเอาไหนเออ เอาละเออ ที่นี่ฟังดิ เออ เอามาแล้วนะ ไอ้บ้าเอาวะ ไหนไหน ไหน เอาตัวตัวไหน กันเถอะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะฮะ เชี่ยอีก เอาไปเราไปนี่รอเรา เราทำไมทำไมอ่ะ ไม่ได้เอาทำไม เออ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  ใช่ ไหนไหน ไหน มาดิเนี่ยไปแล้ว เอาสิครับ มึงอาจจะไม่เอาไป เอาไป ไม่เอาละเฮ้ยอ่ะให้มันอยู่เนี่ยเดินได้ นี่ไม่เหลือ หาข่าวเยอะดูเนี่ยดูเนี่ย กูอยากได้ลงอยู่ใจไม่ มันไม่ต้องเร็ว เชียร์ไม่เลยนะไม่อยากอะไรเดี๋ยว ใช่ไหม ไปก่อน จะไปไง แล้ว โอเคละเอาละ นี่โอเค เดี๋ยวไป เดี๋ยว ไม่ได้คนนะไหนฮะ ไม่ได้ โอเคนะนี่ก็ตกลงแค่นี้แล้วบาย